สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสศิธรมริวัน ชั้นม สี่ทับสอง เลขที่ สิบเอ็ด วันนี้จะมานำเสนอโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์โอเน็ต รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค สามหนึ่งสองศูนย์สอง ค่ะ โจทย์คณิตศาสตร์โอเน็ตวันนี้นะคะ ดิฉันจะเอาของปี ห้าสี่ มานะคะ ข้อที่ แปด โจทย์คือ ความสัมพันธ์ในข้อใดเป็นฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันในที่นี้ก็คือให้เราพิจารณาโดเมนไม่ซ้ำกันเลยค่ะ โดเมนไม่ซ้ำกันเลยนะคะ โดเมนก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ส่วนตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะ คือ range ค่ะ ก็คือตัวข้างหน้าจะไม่ซ้ำกันนะคะ เรามาดู choice ข้อที่หนึ่งกันค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันตัวแรกนะคะ ก็คือจะมีศูนย์ สองตัวนะคะ ก็คือข้อนี้ก็คือโดเมนซ้ำกันแล้วค่ะ ก็คือผิดค่ะ ไม่ถูกต้องนั่นเอง เรามาดูข้อที่สองกันค่ะ นี้จะมีศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม ศูนย์ จะสังเกตได้ว่าตัว range ซ้ำกันใช่ไหมคะ ก็คือ range ซ้ำกันไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าโดเมนห้ามซ้ำกันนะคะ ก็คือไม่ซ้ำกันสักตัวค่ะ ข้อนี้ก็คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่สาม ใช้ข้อที่สามกันบ้างนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม อ่านี่ค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้โดเมนซ้ำกัน ก็ไม่ถูกต้องค่ะ ใช้ข้อที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม แล้วก็สอง สองอะค่ะ ตัวที่ซ้ำกันก็คือเลขหนึ่งค่ะ โดเมนตัวแรกซ้ำกัน ข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ แสดงงั้นเราก็จะได้คำตอบก็คือข้อที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเขียนเป็นแผนภาพให้ดูนะคะ แผนภาพค่ะ ก็คือโดเมนก็คือตัวแรกใช่ไหมคะ โดเมนก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ มีสี่ตัว ส่วน range ก็จะมี สอง หนึ่ง สอง ก็ศูนย์ค่ะ ก็คือจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเป็นแผนภาพนะคะ ศูนย์ สอง ตัวแรกนะคะ ศูนย์ สอง ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตึ๊บ ตึ๊บ อันที่สอง หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ คู่อันดับหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง สอง ค่ะ แล้วก็สาม ศูนย์ ก็คือตัวแรกโยงมาทางซ้ายได้แค่เส้นเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ซ้ำกันได้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ห้ามแตกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เหมือนศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมคะ แตกออกมาแบบนี้ก็คือไม่ถูกต้องค่ะ ก็คือเราจะได้คำตอบเป็นข้อสองค่ะ การนำเสนอของดิฉันก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ